สายน้ำเกลือแล้วก็จะฉีดเข้าสายฮะไว้ออกฤทธิ์เร็ว หรือในกรณีที่ไม่อยากฤทธิ์เร็วมากก็ฉีดเข้ากล้ามเนื้ออ่าก็จะเป็นน้ำอ่าทีเนี้ยบางคนเขาก็เอายาพวกเนี้ยอ่าเพราะหาได้หาได้ในแอบหานะฮะก็มาทำเป็นผงก็ไปลนผ่านความร้อนนะฮะอ่าแต่ถ้าที่ผมเข้าเข้าใจโดยคนมาสืบค้นข้อมูลก็พบว่ามีการขายเป็นผงด้วย แต่ต้องแอบลักลอบนำเข้ามาอ่าครับก็เลยมาผสมร่วมกับผงชนิดอื่นๆสารเสพติดชนิดเป็นผงอื่นๆก็เกิดเป็นสูตรนี้
อืม
ได้หลายแบบก็อ่าหลักๆก็สูตรนะแต่ว่าทานอะไรก็ได้หมดอ่า
อืม ครับคุณหมออย่างกรณีนี้เราเจอสองสองแบบใช่ไหมฮะส่วนผสมที่ต่างกันคือมากสามกับสอง
ครับ ครับ ใช่ใช่
แล้วตัวผิวสัมผัสยามันต่างกันไหมลักษณะตัวยา
อ๋ออันนี้ไม่รู้ไม่ทราบรายละเอียดเพราะว่าไม่เห็นนะเขาไม่ได้บรรยายอ่าวัตวัตถุออกมาก็เท่าที่เท่าที่ทราบก็คือว่าก็เป็นผงสีขาวอ่าอ่าผงสีขาว
อ๋อไม่ทันได้เห็นใช่ไหมฮะ อืม อืม ไม่มีนมผงปน
ไม่มี
ไม่มี
ก็พยายามถามว่าเอ๊ะมีลักษณะของสีเหลืองๆด้วยไหม
อืม
<laughs> ก็รู้สึกว่าไม่ออกเป็นขาวมากกว่า
โอ้
อ่าอ่าอ่า
แล้ว แล้วก็ไม่มีส่วนประกอบอื่นๆที่ทำให้เพิ่มปริมาณก็ไม่มีถูกไหมหมอเป็นตัวยาแท้ๆของสามตัวนั้นสองตัวนั้นรวมกันเลย
ไม่มีไม่มี ฮะเพราะว่าเพราะว่าเราตรวจแล้วเรา screening สารเสพติดทุกประเภทนะฮะ
อืม
ฮะขนาดยานอนหลับเรายังแยกประเภทชื่อเฉพาะได้พอสมควรฮะตามที่เรามีสามารถวิเคราะห์ได้ครับ
อืม แต่ไม่ใช่โดมิคุมใช่ไหมฮะเป็น
อ่าถ้าที่มีข้อมูลครั้งนี้ไม่ใช่ยังไม่ใช่โดมิกุ้ม
อืม
โดมิกุ้มเนี่ยชื่อสามัญทางยาเรียกว่ามิดาโซแลม
อืม
อ่าจะไม่ใช่อ่าอันนี้เป็นไดซิแพมก็คือถ้าเป็นชื่อการค้าสมัยก่อนที่ดังๆก็เป็นวาเลียม
อืม
นะเป็นวาเลียม